การผ่านการเข้าพรรษาออกพรรษาของเรานี้ธรรมะคุณธรรมเกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจของเราอย่างไรมีธรรมะมีวาเนียบคายเกิดขึ้นในจิตในใจอันเป็นผลของการปฏิบัติเกิดขึ้นอย่างไร การเข้าพรรษามาถึงชีวิตของเราหมดไปแล้วเป็นเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายว่าชีวิตของเราหมดไปแล้วปีหนึ่งหรือสามร้อยหกสิบห้าวันไม่ใช่น้อยถ้าหากว่านับเป็นลมหายใจเข้าหายใจออกของเราที่หมดไปนี่ อย่างเราเราท่านท่านไม่สามารถที่จะนับได้ว่าหมดว่าเสียไปเท่าไหรนะ่หมดไปแล้วไม่มีโอกาสที่จะเอาคืนไม่มีโอกาสที่จะเอากลับมา,มาได้ยังว่าที่ผ่านไปแต่ละบรรษาแต่ละพรรษานั้นหมายถึงว่าชีวิตของเราเราท่านท่านไม่รับหมดไปบางทีบางท่านก็หมดไป ยี่สิบส่วนมากมาในทีนี้ก็จากกว่ายี่สิบแล้วทั้งนั้นบางทีถึงห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็อาจจะมีเยอะกหมดไปมากทีนี้ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าแก่เราและได,ได้ได้หมดไป เรามีความจําเป็นที่จะต้องทาสิ่งที่มีค่าให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจของเราอะไรเราเป็นสิ่งที่มีค่าศีลก็เป็นสิ่งที่มีค่าธรรมะก็เป็นสิ่งที่มีค่าเราจะต้องพยายามทําจิตของเราให้เป็นศีลขึ้นมาทําจิตของเราให้เป็นธรรมขึ้นมา คำว่าธรรมศีลก็เป็นธรรมคำว่าธรรมสมาธิก็เป็นธรรมคำว่าปัญธวธรรมปัญญาก็เป็นธรรมคำว่าธรรมพระนิพพานก็เป็นธรรมคำว่าธรรมพระธนเนนวิมุตติธรรมก็เป็นธรรมนี่จึงว่าถ้าหากว่าชีวิตของเราหมดไปหมดไปเราไม่มีธรรมะ เกิดขึ้นมีขึ้นเป็นสมบัติของใจเป็นสมบัติแก่เราเป็นการชดเชยสิ่งที่มีค่าของเราหมดไปนี่ก็เรียกว่าเราเสียหายอย่างมากมายทีเดียวเราเสียหายอย่างหมดมอย่างมากมายและก็มีโอกาสที่จะเสียหายจากจนกระทั่งหมดสิ้นหมดเนื้อประดาตัวคือไม่ไม่มีอะไร ในระหว่างที่เรายังไม่ทันเสียหายหมดนี้ก็ให้พากันพยายามทำศีลให้เป็นสมบัติของเราทำสมาธิให้เป็นสมบัติของเรา,ทำ,า,ท,เเราทำปัญญาให้เป็นสมบัติของเราเรียกว่าเราธรรมะที่เป็นทมอันประเสริฐให้เป็นสมบัติของเราได้นี่กอดคุ้มกันกาที่สิ่งที่มีค่าคือชีวิตของเราหมดไปหมดไปทุก พัรษาทุกพรรษาทุกเดือนและทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกนี่เรามีโอกาสที่เรียกว่าทําสิ่งที่มีค่าเกิดขึ้นเป็นสมบัติของเราเป็นการชดเชยสิ่งที่มีค่าของเราได้เสียไปและสิ่งที่เราได้ทำให้เกิดขึ้นมีขึ้นเป็นสิ่งทดเชยนี้เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าชีวิตของเราที่หมดไป นี่เรียกว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีค่านการเกิดมาในในชาตินี้นี่จึงเป็นการเกิดที่มีประโยชน์เป็นการการเกิดที่มีคุณค่าแก่เราอย่างยิ่งอย่างที่มันในท่านประธานในกล่าวนำท่านพูดไ,ว,ไว้ทั้งในท่างกล่าวทั้งคู่นี้วาตต่าพระพุทธเจ้าที<อ>่ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมอันประเสริฐนเะนี่ยเป็นสัจธรรมเป็นสัจธรรมอันประเสริฐธรรมอันประเสริฐก็คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตัดไว้ชอบนั้นสามารถทําให้ผู้ประพฤติปฏิบัติเข้าถึงความประเสริฐได้กายก็เป็นกายอันประเสริฐวาจาก็เป็นวาจาอันประเสริฐจิตใจก็เป็นจิตใจจิตใจอันประเสริฐก็พระประเสริฐเพราะธรรมะ อันประเสริฐของพระพุทธเจ้าประเสริฐเพราะสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงนำมาตัดสร้นทรงนำมาประกาศนี่นี่ความจริงสัจธรรมมีอยู่แล้วสมัยพระพุทธเจ้ายังไม่ตัดสร้นนี่สัจธรรมอันประเสริฐนี่ก็มีอยู่แล้วไอ้อาศัยธรรมะสัจธรรมที่เป็นของมีอยู่นี่ พระพุทธเจ้าจะเห็นชัดแจ้งชัดอย่างนี้อันนี้เป็นธรรมอันประเสริฐจริงๆก็นําเอาธรรมประเสริฐอันนั้นนะ่ะเอามาประกาศเป็นพระศาสนาบรรดาเราเราก็มีโอกาสได้ยินได้ฟังการแต่ได้ยินได้ฟังก็ส่วนมากเข้าถึงตาถึงหูถึงไม่มีโอกาสจะเข้าถึงจิตถึงใจถ้าจะทําก็ไม่เป็นธรรมที่จะทําลายค่าศึกที่มีอยู่ในจิตในใจ สัจธรรมก็ไม่เป็นประโยชน์ในการที่จะการกำจัดข้าสึกที่มีอยู่ในจิตในใจของเราเราให้ลดน้อยลงไปหรือให้หมดสิ้นไปได้ไปได้ไปได้ก็เพราะสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตัดไว้ชอบนั่นมันเข้าแต่ถึงหูมันไม่ถึงใจสัจจะธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เข้าถึงใจดวงหนึ่งดวงใดเข้าถึงใจด,ดวงใดเข้าถึงใจลายในใจด,ด,ดวงนั้นจะเข้าถึงความประเสริฐขึ้นเป็นขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งเรียกว่าพระโสดาเป็นพระขึ้นมาทั้งใจเข้าถึงในําดับต่อไปในเท้าเอในเมื่อสัจธรรมเข้าถึงใจใจดวงนั้นเป็นพระสกิทาคารงเป็นพระอนาคาเป็นพระอาราหันต์ขึ้นมาบริสุทธิ์ขึ้นทั้งใจอาศัยสัจธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าค้นพบทดสอบจึงกระทาแน่นอนสามารถทําในจิตที่ มีประกอบด้วยกิเลสตัณหามากมายขนาดไหนก็สามารถที่จะหมดสิ้นจากกิเลสตัณหาที่มากมายนั่นนี่ได้ยิ่งพระพุทธเจ้าเอามาประกาศนี่บรรดาเราเราได้ยินไปฟังแล้วพากันน้อมเอาสัจธรรมอันประเสริฐนั่นมาศึกษาและประพฤติปฏิบัติจะเป็นการที่เรียกว่าไี่ คลี่คลายหรือว่าทำลายข้าศึกที่มีอยู่ในจิตใจของเราในให้ลดน้อยตามกําลังของสัจธรรมที่เราเข้าถึงตามกําลังของสัจธรรมที่เรารู้เราเห็นนั่นนี่ถ้าหากว่าเราเข้าถึงยังไม่แจ่มแจ้งนี่สัจธรรมใจใจของเราก็ถึงจะเข้าถึงพองความประเสริฐยังย่อหย,ย่อนเป็นลําดับเรียกว่าพระโสดาพระสกิทานาพระสกิทาคาพระอนาคาถ้าหากว่าเข้าถึงแจ่มแจ้งไง ยาไอไออย่างในอย่างยอดเยี่ยมอย่างใที่สุดแล้วนี่ในคําว่าอาสวะคำว่ากิเลสตัณหาที่เคยนอนคือเคย,เคยในในไอนอนเกิดตายอยู่ในจิตในใจของเรานี่มาระยะยาวนี่ก็หมดสิ้นไปก็ยังแต่จิตใจที่บริสุทธิ์สุดส่วนอาศัยสัจธรรมที่พระพุเทธเจ้าไอทรงรู้ทรงเห็นเอามาประกาศอันนี้เป็นของประเสริฐจริงๆ ให้พากานันน้อมให้พากันเอามารันลลึกเป็นอารมณ์ความเกิดก็เป็นสัจธรรมความแก่ก็เป็นสัจธรรมความตายก็เป็นสัจธรรมความเกิดคืออะไรเราไม่ต้องไม่ต้องพูดก่อโลกเกิดนี่นี่วามันเป็นอย่ยมมางไรคืออะไรก่อเกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นสัตว์ก็เกิดเกิดเป็นอะไรต่ออะไรนะเกิดก็หมายถึงว่ารวมตัวกันขึ้นแล้วนั่นเรียกว่าความเกิดนี่ความแก่ก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงของที่เกิดนั่นมัน นี่มันเกิดในใดวันก็แก่วันเกิดการเวลาผ่านไปการเวลาผ่านไปทําให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแก่นี่ในเมื่อสิ่งนั้นในที่เกิดนั้นมันสลายตัวไปก็เรียกว่าความตายอันสัจธรรมทั้งสามประการนี้เรียกว่าทุกข์ติยพระพุทธเจ้าแจ่มแจ้งในสัจธรรมทั้งสามประการนี้นี่ในเมื่อแจ่มแจ้งนันทั้งสามประการนี้นี่คําว่า กรารมาตันหา้าภวัติันหา้าวิภวัติันห้าของที่มีอยู่ในจิตในใจของพระพุทธเจ้าก็จะก้อยก็เบาบางไปหรือก็หมดสิ้นไปทําไมจึงวัดสัจธรรมอันนี้ที่แต่แขมแจ้ยงในจิตใจแล้วนี<จ>่ก,กามกรรมตันห้าภวัติันห้าเกอไอ้ไอ้อันตรกรรมตันหาภรวัตันหาวิพวันหาจึงลดน้อยจึงหมดสิ้นได้เล่าก็เพราะเห็นชัดว่าอันนี้สัตวแต่ว่าสัตวรจะทเท่านั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ใจบุคคลไม่ใช่อะไรสักอย่าง สิ่งที่เกิดเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดสิ่งที่เขาแก่เขาก็ไม่รู้ว่าแก่สิ่งที่เขาตายเขาก็รู้ไม่ทำไม่รู้ว่าเขาตายเหมือนกับฟองน้ำเขาเกิดเป็นฟองน้ำเขารู้ว่าเป็นฟองน้ำเมื่อไรเขาเกิดังไงเขาสลายไปฟองน้ำนั่นก็ไม่รู้เอ้ไอ้ดินก็มานมา่รั่วดินน้ำลมไฟมารวมกันดินน้ำลมไฟตรงไหนก็ไม่รู้นี่ดินน้ำลมไฟแก่ดินน้ำลมไฟก็ไม่รู้ดินน้ำลมไฟสลายดินน้ำลมไฟก็ไม่รู้นี่มีแต่ของไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง มีแต่กิเลสที่มันมีอยู่ในจิตในใจไปหมายเอาว่าสิ่งที่รวมกันนั่นต่อเป็นคนเป็นสัตว์หมายเอาสิ่งที่รวมตัวนั่นเป็นคนเป็นเรานี่แล้วก็ไปยินดีแล้วก็ไปยินไล่ว่าเป็นคนว่าเป็นของดีว่าเป็นของสวยของงามนี่นี่เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของสัญญาเป็นเรื่องสองขานสังขารไปปรุงไปแต่งมีให้รู้ทานแล้วให้ละตัวนี่เสีย ให้ละตัวสัญญาตัวสังขารตัวไปปรุงไปแต่งไปคาดคเนไปไวไปคาดไปหมายว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะไปคาาอย่างไหนมันก็ไม่เป็นอย่างที่คาดจะไปหมายอย่างไรมันก็เป็นไม่เป็นอย่างหมายมันก็ฟองนําจะไปหมายเป็นฟองหมายเป็นฟองมันก็ไม่เป็นฟองให้ประเดียวประเดามันก็สลายไปนี่มันเป็นอย่างนี้จึงให้พากันทําในความแจ่มแจ้งในสัจธรรมความจริงคือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่ ว่าอันนี้เป็นสัจธรรมอันประเสริฐจริงๆเอาใจของเราสัมผัสสัมพันธ์อยู่กับสิ่งที่ประเสริฐนี่เราเอาใจของเราไปสัมผัสสัมพันธ์สิ่งก็ที่เป็นกิเลสตัณหาชั่วช้ารามกเราก็ยังเอาไปสัมผัสสัมพันธ์กันได้อย่างสะดวกสบางสนุกสนานแล้วมันมีประโยชน์อะไรมันช่วยทําให้กิเลสตัณหาของเราลดน้อยบอกพ่องลงไปได้จกเล็กน้อยเมื่อไหร่ นี่มันมีแต่จะเพิ่มพูนเพิ่มพูนเพิ่มพูนนักเข้าเราเกิดมาในชาตินี้เราก็จะไปหาแต่ของไอไอ้เนของมืดของหนามาทับถมจใจของเราให้มืดให้หนายิ่งขึ้นไปมันมีประโยชน์ที่ไหนการเอาใจของเราไปสัมผัสสัมพันธ์กับสัจธรรมที่เป็นธรรมเครื่องขัดเกลาอาไม่เอาใจของเราไปสัมผัสสัมพันธ์นกับธรรมท,ที่เป็นธรรมที่จะทยไอ้รักฟอกไหมมันมีมีแต่ที่จะเป็นประโยชน์แก่เราอย่างเดียว ในเมื่อเป็นมีแต่ทิดเป็นประโยชน์จะประโยชน์กัเราอย่างเดียวทาให้เราไม่สนใจนี่ให้ภากันสนใจเอาใจของเราสัมผัสสัมพันธ์อยู่กัตสัตย์จะทำให้ยิ่ง mm hmm. เต็มสติกำลังความสามารถของเราที่จะเอาใจของเราไปอยู่กับชาติความเกิดชราความแก่วรณะความตายให้มากได้เท่าไหร่ย,ยิ่งดีอันนี้เป็นธรรมอันประเสริฐจริงๆไม่มีอะไรที่จะทำใจของเราให้เข้าถึงความประเสริฐได้ mm hmm. มีแต่สัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องทรงรับรองว่าเป็นสัจธรรมอันประเสริฐเท่านี้สามารถที่จะทำให้จิตใจของเราเราท่านท่าน,นที่เข้าไปสัมผัสสัมพันธ์เข้าถึงความประเสริฐคือมาได้นอกนี้ไม่มีจึงให้พากันเข้าใจเราต้องการให้เราเป็นคนประเสริฐต้องการให้จิตใจของเราเป็นประเสริฐต้องการให้กายของเราก็เป็นกายประเสริฐวาจาของเราก็เป็นวาจาที่ประเสริฐ ใจิตใจของเราก็เป็นใจิตใจที่ประเสริฐนี่ให้เอาใจิตใจของเราสัมผัสสัมพันธ์กับธรรมสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าวาดเป็นธรรมอันประเสริฐนี่ให้เย่งผลที่ความผลคือผลที่ไอผลคือความต้องการที่เราต้องการให้ใจิตใจของเราเข้าถึงความประเสริฐไม่ต้องปรารถนามันก็เป็นเหม,มือนกับผลมะม่วงผลมะม่วงอย่างนั้นนะในเมื่อเรามีการดูแลรักษาลำต้นไอ้นี่ ให้ใหฮดีแล้วความไปไปไม่ต้องไปปราถนาผลมนันเกิดขึ้นมาเองแล้วมันก็แก่ขึ้นมาเองมันก็สุกข,ขึ้นมาเองในที่สุดก็ได้รับประทานได้รับประทานก็สุกรถก็ดีสีด้วยนี่ในื่อเหตุปัจจัยที่จะทําให้ผลมะม่วงเป็นและเหตุปัจจัยที่จะทําให้ผลมะม่วงมันสุกนี่ก็มันการเหตุปัจจัยที่จะทําให้จิตใจของเราเข้าถึงความประเสริฐอืก็มีแต่เอาใจของเราไปสัมผัสสัมพันธ์กัธรรมะอันประเสริฐเท่านี้เอง โอกาสที่เราจะได้สมบัติอันประเสริฐมีโอกาสจะได้ถึงจะได้มีโอกาสที่จะถึงด้วยกันทุกท่านทุกคนที่เดียวแสดงธรรมเทศนาปฏิทันฐานสถายญาติโยมคณะศูนย์หนึ่งเพียงเท่านี้ละ